สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโปรตังแห่ง Level Up Golf Center ครับ วันนี้จะมาให้แบบฝึกดีๆสำหรับผู้ที่มีอาการ hang back หรือว่าตัวหงาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมาจากสาเหตุอะไรบ้างครับ สาเหตุเนี่ยนะครับอาจจะมาจากความเข้าใจผิดที่พยายามจะตีงัดให้ลูก golf มันลอยโด่งขึ้น แต่จริงๆแล้วครับ ทุกอย่างที่อยู่บนพื้น เราจะต้องตีกดลงไปนะครับ ไม่ใช่พยายาม งัดหรือสกู๊ปมันขึ้นมา เดี๋ยวผมสาธิตแบบที่ hang back ให้ดูก่อนนะครับ อาการก็จะประมาณนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บพยายามตีงัดให้ลูกลอยขึ้น จะสังเกตว่าน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้าย หรือบางคนที่ไม่ได้เป็น hang back หนักขนาดนี้ก็อาจจะมาซ้ายแล้ว แต่ว่าก็ยังซ้ายไม่พอ เรามาดูแบบฝึกที่ผมกำลังจะนำเสนอให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกคือยืน set up ปกติเลย ลูกอยู่ตรงกลางระหว่าง2เท้า หลังจากนั้นให้เราเลื่อนตำแหน่งบอลจากตรงกลางเนี่ยมาอยู่ประมาณส้นเท้าซ้ายนะครับ แต่เราจะไม่ขยับไม้ตามมาด้วย เราจะ set up ไม้เนี่ยให้อยู่ตรงกลางระหว่าง2เท้าเหมือนเดิม เหตุผลที่ต้องเลื่อนลูกไปอยู่ในส้นเท้าซ้ายเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สมองเราเนี่ยสั่งการ auto ให้เราพยายามที่จะถ่ายน้ำหนักไปให้ถึงลูก golf ที่อยู่ไกลขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเราวางไม้ไว้ที่หนึ่งวางลูก golf ห่างขนาดนี้ แล้วเรายังไม่มีการถ่ายน้ำหนักไปเนี่ย เราก็ไม่มีทางที่จะไปตีโดนลูก golf แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกที่ผมอยากให้ท่านนัก golf รู้สึกนะครับ หรือว่าภาพในหัวที่อยากให้สร้างไว้เนี่ยคือหลังจากที่เรากำลังจะเริ่ม start down swing เนี่ยนะครับ ผมอยากให้เห็นภาพว่าหัวไหล่ซ้ายกับข้อเท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับณตำแหน่งที่ start down swing แล้วค่อยหมุนเข้าไปตี การที่เราสามารถให้ไหล่ซ้ายกับข้อเท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ของตอนที่ start down swing เนี่ยนะครับทำให้แกนตัวเราเนี่ยยังตั้งตรงอยู่เหมือนกับตอนที่เรา set up เดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โอเค จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ตอนที่ผมยืนจบสวิงเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอยู่บนขาซ้าย 100% เลย นั่นก็แปลว่าผมเนี่ยมีการถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายที่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าแบบฝึกนี้จะช่วยให้อาการ hangback หายไปอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ
ลดสกอร์มาเลยช่วยได้ Finally is here อยากจะตีเหมือนโปรอยากจะโชว์แบบเนี้ยแกก็ได้ทุกอย่างทั้งลูกสั้นลูกเตี้ยอ่ะไม่ต้องอายเข้ามา Level up is here.